โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น game GeoGuess นะครับ ของประเทศไทยนะครับ อันนี้ลองกดแถวๆตรงกรุงเทพหน่อย โอเค โอเค 566 แต้มครับ ตรงนี้เจอวัด อันนี้วัดอะไรอะ่ะ แล้วมีต้นแบบนี้ เอาลองกดที่ ตรงไหนดี ตรงข้างบนหน่อย โอ้โห อยู่ตรงกลางเลยครับ อันนี้ทำไมบ้านแห้งๆอ่ะ ลองกดแถวๆขวาหน่อย โอ้โห อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนหน่อย อันนี้ไม่รู้เลย กดตรงไหนนี่ โอ้โห ใกล้อยู่ ใกล้อยู่ อันนี้บ้านอะไรอ่ะ แล้วเจอต้นแบบนี้มันน่าจะตรงกลาง อ้ออยู่ภาคใต้ครับ โอเค 2,673 เยี่ยมไปเลยครับ